สวัสดีจ้า โอ้ย สะเทือนโลกาพี่น้อง ตำป่น ตำป่นปลาใส่แมงดาสองตัว ปลา ปลาขาวบ้านเฮานะ ปิ้งให้มันสุกๆแล้วก็มาตำใส่ป่นบักพริกแห้งใส่หอมแดง อยากกินป่นแมงดานะเป็นตาแซ่บ บ่ได้กินโดนแล้ว ตำใส่ป่นแห้ง มือหนึ่งเพิ่นก็จับกล้องมันก็สะท้านโลกาติเนาะพี่น้องอย่าลายตากันเด้อ บ่ได้กินโดนแล้วคิดอยากหั้นนะ ปลาขาวเฮาย่างย่างแล้วก็มาตำใส่บักพริกแห้งมันจั่งกินได้โดน จั่งมันบ่บูดบ่เสียง่าย คันเราอยากแซ่บแรงแรงเราก็เอาไปผัด ปรุงเครื่องปรุงรสลงอีกก็ได้ เอาไปผัดให้มัน หอมหอมก็ได้ ตำแล้วจั่งซี้ก็เอาไปผัด ให้มันแห้งแห้งนะ ก็สิแซ่บคือกันนั่นล่ะ มือหนึ่งก็จับกล้อง มือหนึ่งก็ตำครกกลิ้งลงนี่ก็จะหัวสักทวนแล้วเนาะพี่น้องเนาะ โอ้ย ข้อยละสิงึดหลายเดะ ป่นในครกเต็มครกก็สิเหี่ยหมดก็สิเอาบ่ได้เดะบัดนี้ อืม อืม ตายตายพี่น้องเอ้ย ทั้งอยากได้คลิปทั้งอยากตำป่น มันละยับมาเรื่อยๆเนาะ ตกลงอันจากถังน้ำแข็งนี่หัวซักทวนเนาะ สิว่าจั่งใดดอกเด้อพี่น้องเอ้ย จะมันแม่ใหญ่วันเลาอยากได้คลิปหลาย โอ้ย ตำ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  ตำแล้วก็ไปผัดน้ำมันเนาะ แซ่บขนาดเดะนี่ ใส่แป้งนัวก่อนจักหน่อย คันเราบ่ใส่แป้งนัวเราก็บ่แซ่บเด้อพี่น้องเนาะ ใส่หลาย ปวดกระดูกกระเดี้ยว น้ำปลาลง อืม พอแล้วล่ะ พอแล้วใส่เกลือไปนำแล้วนะ จ้า คลิปนี้ก็พอส่ำนี้ก่อนเนาะ คลิปหน้าเจอกันใหม่สุดสวยสุดหล่อทั่วโลก บ๊ายบาย